ครับสวัสดีครับ เราเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาเรา Copy ข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เช่นข้อความต่างๆ เพื่อเอามาอ้างอิงในงานวิจัย ปรากฏว่าก๊อปเสร็จมันเป็นแตกๆระยะการเว้นวรรคเนี่ยผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันว่าสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วจะมีวิธีแก้อย่างไรนะครับอันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมอาจารย์ก๊อปมา อันนี้โซนภาษาอังกฤษครับ สังเกตว่ามันจะมีที่ว่างเกินมาเห็นไหมครับ ปกติมันก็จะไม่ได้เว้นอะไรขนาดนี้ใช่ไหมฮะ และภาษาไทยครับก๊อปมาก็เช่นเดียวกันครับ เกินครับ บรรทัด หายแบบนี้ทำยังไงนะครับ ให้สามารถ จัดรูปแบบเนี่ยภายใน 3 วิเลยนะครับ โดยถ้าเราใช้วิธีปกติครับ เราจะต้องมาทำแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยเราก็ต้องมานั่งลบลบก๊อปเคาะเคาะอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ซึ่งมันนานครับกว่าจะถึงบรรทัดสุดท้าย เอาวิธีลัดไปเลยนะครับ ให้เรากด Ctrl H ครับ Ctrl H ฮ่องกงนี่แหละครับ มันจะเปิดหน้าต่างชื่อว่าค้นหาและแทนที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ใส่แบบนี้ลงไปครับอาจารย์ใส่ไว้แล้วนะฮะ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด อยู่ตรงนี้คือ ตรงกลางนี่คือ 1 เว้นวรรคนะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด ปีกาเลข2โคลอน ปีกาเลข2แล้วคอมมาแล้วก็ปีกานะครับ แทนที่ด้วย backslash แล้วก็เลข1นะครับ ส่วนเพิ่มเติมตรงนี้ให้ติ๊กไปที่ ใช้อักขระทดแทนนะครับ ถ้า เครื่องคนไหนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเขียนว่า wildcard ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับให้เรากดไปที่นี่เลยนะครับ แทนที่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวดูกันว่าอาจารย์จะกดนะครับ แทนที่ทั้งหมดหลังจากใส่สูตรลงไปแล้วนะครับ 1 2 3 โป๊ะ โอเค ปิด เห็นไหมครับ ถูกจัดเรียงหมดแล้วครับ เห็นไหมช่องว่างทั้งหมดหายไปหมดเลย รวมถึงภาษาไทยด้วย ก็ถูกตัดช่องว่างให้หายไปหมดเลยนะครับผม สวัสดีครับ